สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งเสด็จครับ ทีนี้ก็ได้นำผลไม้มาให้กับน้องพายวัดแล้วนะครับ ก็ไลฟ์เสร็จก็นำมาเลยนะครับ น้องได้เห็นรถก็ วิ่งใหญ่เลยนะครับ วิ่งสิบคูณร้อยเลยนะครับนี่ เดินเดินนะครับเดินสิบคูณร้อยเลย ดูดูเดินนะครับ วันนี้ช่วยกันลูกครับมา วันนี้ก็ได้คุณแม่รัตดาวันและคุณแม่ ปรียานะครับสองท่านนะครับวันนี้ ดูมีมือกวักด้วยนะครับ น้องน้องรู้จักกวักด้วยนะครับ เอากวักก่อนลูกกวักก่อนก่อนก่อนดูมือกวักได้ เดี๋ยวนำให้น้องก่อนนะครับ มาพร้อมกับลมเลยนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณคุณแม่รัตดาวันและคุณแม่ปรียานะครับก็ขอให้ทั้งสองท่าน และครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองคุณประกรรมช้างคุ้มครองและคุณ พระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ ทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงทั้งสองท่านนะครับ เงินทองก็ไหลมาเทมานะครับ น้องไพวัดก็ได้ทานแล้วนะครับแม่สาวน้อยทานไปหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ได้นำมาให้กับน้องไพวัดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแตงกวาเยอะนะครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาอุดหนุนก็เชิญได้นะครับ ในวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้าก็ ประมาณบ่ายสองถึงบ่าย บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับน้องพายวัดและแม่สาวน้อยได้นะครับ ก็จะบำรุงสองวันนะครับวัน พฤหัสและวันอาทิตย์นะครับ น้องสองเชือกก็จะได้ทาน ส่วนน้องไพวัดก็จะได้ทานหลังแม่นะครับแม่ก็แม่สาวน้อยก็จะได้ทานก่อนเพราะไลฟ์อยู่ที่บ้านนะครับ น้องก็จะได้ทานตอนไลฟ์เสร็จนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าจะไปอยู่ด้วยกันก็คงไม่ได้นะครับเพราะถวายวัดแล้วนะครับ ก็ต้องแยกกันอยู่นะครับ น้องก็จะอยู่ที่วัดนะครับ นานๆทีจะได้ขึ้นไปหาแม่นะครับ ตอนนี้น้องก็ ต้องมาอยู่ที่วัดนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่เชือกเดียวนะครับอยู่สองเชือกนะครับสองสามเชือกนะครับมีลุงชุมพลด้วยนะครับ แต่ตอนกลางวันจะผูกคนละที่นะครับ ลุงชุมพลก็จะผูกไว้ที่หน้าวัดนะครับ น้องก็จะมาหลังวัดนะครับอยู่ที่ติดกับ โบสถ์หลังใหม่นะครับ กลางคืนก็จะพาเข้าไปข้างในนะครับ ก็เวลาฝนตกก็จะได้หลบฟ้าหลบฝนนะครับแต่ข้างในก็ ตอนนี้ก็หลังก็จะติดแล้วนะครับ น้องก็โตขึ้นมากนะครับ อีกสัก ถ้ายังไงก็สองสามปีน่าจะติดหลังครับ ท่านใดที่จะเข้ามาอุดหนุนก็เชิญได้นะครับในวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะครับ เชิญพ่อพระแม่พระทุกท่านนะครับ วันนี้จะทานได้เร็วนะครับเพราะว่าหายเอาจากอาการท้องเสียแล้วนะครับ กินกล้วยทีละหวีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้กินน้ำทานน้ำนะครับ ทักทายคุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว เดี๋ยวทานทานหมดก็ต้องเดินนะครับหนึ่ง ทักทายคุณแม่กันเร็ว สวัสดีก่อน เดี๋ยวก็เอาน้ำให้ทานก่อนนะครับ จะดึงไปไหนจะดึงไปไหนทานดีๆ เพื่อนเล็กๆก็เยอะนู่นนะครับ เพื่อนเขา จะเดินไปไหน นอนข้างๆนู้นก็มีนะครับ ตัวเล็กๆก็ไม่กลัวน้องวัดนะครับนน เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับ ฝั่งโน้นก็นอนอยู่ติด ต้นไม้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้องทรงสฤษดิ์นะครับ ก็ฝากติดตามไปยาวๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ คุณตาได้นะครับ คอมเมนต์มาคุยกับคุณตาได้นะครับ อ๋อ กินเสร็จก็ทานยา เดินซ้ายเดินขวานะครับไปฝั่งนู้นมั่งฝั่งนี้มั่ง ไปหาใบพลูทานได้นู่น ใบพลูที่ว่า ร่วงลงมาน้องพายวัด รับหมดนะครับ ครับก่อนครับก่อน ครับเร็วๆช่วยๆก่อนเร็ว ดูเดินดูเดิน ครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องส่งเสด็จนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนากันนะครับ ร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็คุณตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม